ไม่ใช่กระจกหลังนี้นะ อุ้ย
ใช่
ใช่เลยเหรอ
ครับ
อาจารย์เดินไปเลยเหรออุ้ยคนรู้ป่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่อาจารย์เดินไปเลยเหรอ
จ้ะ ยังไม่ได้บอกเลยนะว่าอยู่ตรงไหนอะตึกไหนยังไม่ได้พูดเลยนะ
เออ ไม่เราพี่นึกว่าอยู่ตึกข้างหลัง
ตึกนี้แหละ
เอาแล้ว
เฮ้ยผมไม่ได้พูดนะพี่บ๊วย
พี่ก็ไม่รู้
ผมไม่ได้พูดนะไม่ได้บอกแกนะว่าอยู่ที่นี่
พี่นึกว่าอยู่ข้างหลังจริงๆพี่นึกว่าเดินอันนี้ก่อนแล้วค่อยไปเดินข้างหลังนั้นไฮไลท์
เขาร้องไห้พี่บ๊วย เมื่อกี้พี่ผู้หญิงคนหนึ่งออกมาจากกระจกแล้วก็ขอโทษนะคะ เขาว่าพี่เขาก็เหมือนพูดเหมือนทำนองว่าแบบ เหมือนแบบไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วอะค่ะแล้วก็ คือเขาบอกว่าคนที่เขาพูดยังไงเดียเหมือนพี่เขากำลังสื่อสารว่าสิ่งที่เขาทำให้คนอื่นเห็นเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการจะมาทำร้าย
หรือว่าหลอก
มาหลอกแต่เขาต้องการช่วยให้เตือนว่าคนนี้ให้ไปทำบุญนะ นึกภาพออกไหม ดังนั้นคนที่มาเห็นกระจกแล้วมีการดีเลย์หรือเห็นอะไรแปลกๆหรือได้ยินเสียงหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาแค่ต้องการอยากจะบอกแล้วว่าให้ไปทำบุญเถอะหรือว่าฉันจะช่วยให้เธอต่อชะตาชีวิตให้เธออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณเนี้ย
กระจกสะท้อนดวง
ใช่ค่ะพี่บ๊วย
ขออนุญาตดูหน่อยนี่คือแบบนี้นะครับนี่ขาสิงเนี่ย นี่คือแบบคือยังไงครับก็คือเห็นปุ๊บสมมุติเราเดินผ่านสมมติขอโทษนะครับ อาจารย์สมมุติเราเดินผ่านมันจะเป็นยังไงอาจารย์เล่าให้พี่ฟังหน่อยสมมติเราเดินผ่านอย่างเงี้ยปุ๊บก็คือเงาก็จะมาตามมาทีหลัง อย่างนี้เหรอครับ ยังไงอาจารย์
พี่บ๊วย
ใช่ที่
อย่างนี้ไงคะแต่ว่าเงาพี่บ๊วยเนี่ยก็ยังยืนอย่างนี้อยู่กระทั่งที่พี่บ๊วยไปนู่นแล้ว แต่พี่บ๊วยก็จะกลับมาเห็นตัวเองยืนอยู่ที่เดิมเสื้อตัวเดิมกายแบบเดิม
โอเคสมมติว่าพี่เดินตรงนี้นะ นี่นะ จะเดินแบบนี้ครับ สมมติว่าอย่างนี้ครับคุณผู้ชมผมเดินอย่างนี้ปุ๊บสมมติผมเดินเวลาเราเดินปกตินึกถึงสภาพว่าเวลาเขาเรียกว่า ตั้งอยู่ตรงกลางห้องแห่งนี้นะครับเวลาเดินผ่านก็เดินมองซ้ายมองขวากระจกก็คือกระจก แต่ขณะที่เราเดินไปตาเราเห็นหางตาเดินไปปุ๊บก็เห็นหางตาปุ๊บสักแป๊บหนึ่ง หางตาพูดแล้วขนลุกหางตาแล้วแบบ เงากูยังอยู่แล้วหันไปดูยังอยู่อย่างเงี้ย
ประมาณนี้แหละครับที่เด็กมันมาเล่าให้ฟังประมาณนี้แหละ
แต่ตู้หลังเนี้ยนะคือตู้เนี่ย
ครับปะ
ตู้ในนี้มีประมาณ200กว่าหลัง
ครับ
แต่จะมีหลังนี้ที่
สะท้อน
ไม่ แต่ท้อนจะเข้าตัวเองพิเศษว่าคนเข้ามา
พิเศษหน่อย
มันรู้สึกว่าสะดุด
ก็นี่กระจก สะท้อนดวงใครดวงตกนี่คือดีเลย์นี่คือจะเห็นว่าดีเลย์นะ
มีผู้หญิง ถูกขังไว้ในนี้
ครับ
ในตู้นี้
โทษนะครับอาจารย์
พี่เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้เนาะ
ต้องให้เจ้าของคนเปิดให้
ดูกุญแจ
อ่ะมีผู้หญิงถูกขังแล้วอาจารย์ยังไงต่อครับ
ผู้หญิงคนนั้นเสียชีวิตในนี้
หน้าตาเป็นยังไงครับ
เป็นวัยสาวที่ตัวเล็กๆมากๆแล้วก็เป็นผู้หญิงผมแค่นี้คือไม่ได้ยาวเป็นวัยกำลังเป็นสาว แล้วถูกขังไว้ในนี้เพราะว่า เหมือนในช่วงสมัยสงครามอะค่ะ
แอบเปล่าอาจารย์
เขาเกิดที่จะต้องเข้าไปแอบอะไรในนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้แล้วอยู่ดีๆเขาออกจากตรงนี้ไม่ได้แล้วเขาเสียชีวิตในนี้
อ๋อเป็นไปได้เนอะช่วงสงครามนะป้าเนอะ
ไม่ใช่ตู้ใบนี้จริงๆมันตั้งอยู่ตรงนี้
ใช่
แล้วคนมาก็รู้สึกสะดุดอะไรเราก็เลยหามุมตั้งใหม่
ถามอาจารย์ใหม่อันนี้ผมแชร์ไอเดียเนาะคืออย่างนี้
จริงๆแล้วเขามากันสองใบไหมคะป๊า
มาก็สองใบก็ใบนี้
มีใบนี้กับใบนู้นปะคะ
ใบนี้มีอีกใบนี้นะมาคู่เนี่ย
ใบนี้อีกใบหนึ่งป๊าเพราะว่าเขาจะมาสองใบป๊า
มาคู่กันนี้
นี่ใบนี้อีกใบหนึ่งแล้วก็มีใบนั้นอีกใบหนึ่งป๊า ประมาณสักเนี่ยคู่หนึ่งประมาณนี้
นะกู
อันนี้คือบ้านเดียวกันเลยมาจากบ้านเดียวกันเรือนเดียวกันพี่บ๊วย
เอ้าก็ตรงกับที่อาจารย์พูดเลย
<laughs>